สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครตามหารักที่เธอลืมใน อี พี ที่ สี่ ถึง อี พี ที่ เจ็ด ที่ฉายในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ขวัญเนตรแอบมาเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลโดยที่ไม่รู้ว่าออนดำพาได้สั่งให้พยาบาลคอยจับตาดูขวัญเนตรว่าจะแอบมาหาฮิรันหรือไม่ พอรู้สึก สงสัยว่าทำไมฮิรันถึงได้เพ้อถึงชื่อขวัญเนตรแถมยังกดเงินให้อีก ออนภาจึงไม่ไว้ใจ ส่วนภาคินนั้น เขาเองก็กำลังสงสัยว่าขวัญเนตรเป็นมิจฉาชีพที่เข้ามาหาพ่อของเขา เขาจึงคอยจับตามองดูอยู่ ขวัญเนตรไม่ได้เจอกับฮิรันที่ป่วยหนัก ก็สงสารที่ไม่มีโอกาสที่จะได้พูดความจริง ว่าขวัญเนตรคือลูกของพ่อ ที่พ่อกำลังรู้สึกผิดที่อยู่ในตอนนี้ ขวัญเนตรเห็นพ่อกำลังหลับก็ไม่อยากจะปลุก จึงเอาเงินใส่ซองมาคืนเอาไว้ที่หัวเตียง เพราะขวัญเนตรที่มากรุงเทพนั้น ไม่ต้องการอะไร นอกจากอยากจะมาเจอพ่อ อยากจะมาอยู่กับพ่อ จึงได้เข้ามาทำงานใกล้ๆ ระหว่างที่ขวัญจะกลับนั้น จู่ๆฮิรันก็มีอาการกระสับกระส่าย ขวัญเนตรรีบเข้าไปหาพ่อด้วยความเป็นห่วง ได้ยินฮิรันกำลังเพ้อ ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก พลางดึงมือขวัญเนตรเข้ามากุม ร้องว่าพ่อขอโทษ พ่อขอโทษ ขวัญเนตรอยากจะเข้าไปกอด แต่ก็ไม่กล้า ได้แต่พูดร้องเบาๆเรียกพ่อ หนูอยู่นี่ แต่เสียงของขวัญเนตรก็ไม่ดังพอที่ฮิรันจะรับรู้ว่า ลูกสาวของเขาที่หายไปได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว น้ำตาของขวัญเนตรไหลออกมา จนทำให้ฮิรันลืมตาขึ้นมามองดู ไม่เห็นหน้าขวัญเนตรมาเยี่ยม ทำให้อาการของฮิรันกลับดีขึ้นทันตา สายตาที่ฮิรันมองขวัญเนตรนั้นเต็มไปด้วยความสุข ขวัญเนตรก็ดีใจที่มีโอกาสได้อยู่กับพ่อสองต่อสอง ขวัญเนตรทำถึงอาการของฮิรัน ฮิรันยิ้มมีความสุข พลางลูบหัวขวัญเนตรไปมาด้วยความเอ็นดู ขวัญเนตรบอกว่าเอาเงินมาคืนคุณลุง แต่ฮิรันก็บอกว่าไม่รับ เพราะเงินนี้เขาให้ขวัญเนตรไปแล้ว ฮิรันรู้สึกถึงความสุขอย่างประหลาด ขวัญเนตรอยากจะให้พ่อหายป่วยเร็วๆ จึงอยากจะให้เลิกกินเหล้า แต่ฮิรันก็พูดถึงเล่าถึงความเจ็บปวดที่คิดถึงลูกเมียที่หายไป จนทำให้ต้องกินเหล้าเพื่อให้ลืม ขวัญสงสารพ่อมาก ระหว่างที่ขวัญเนตรกำลังคุยอยู่กับฮิรันอย่างมีความสุขนั้น ภาคินก็ได้มาเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลด้วย ทำให้ได้เห็นขวัญเนตรที่มาหาพ่อของเขา ภาคินแอบดูอยู่ ก็คิดระแวงว่า เพราะตั้งแต่ที่เขาเกิดมาก็ไม่เคยเห็นพ่อยิ้มมีความสุขแบบนี้เลย ภาคินที่ปักใจเชื่อว่า ขวัญเนตรพยายามเข้ามาตีสนิทกับฮิรันเพื่อหวังปอกลอกเงินทอง ภาคินเปิดประตูเข้ามา ขวัญเนตรตกใจที่ภาคินทำหน้ายักษ์ใส่ ดึงตัวเธอออกมาจากห้อง ต่อว่าอย่างรุนแรง คุณคิดจะทำอะไรน่ะ ขวัญเนตรไม่ยอม เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด จึงเถียงกลับ ทำให้ภาคินเริ่มโมโห ว่าดูคุณจะเข้าอกเข้าใจพ่อของผมจังเลยนะ คุณมีอะไรปิดบังผมอยู่ ภาคินจับขวัญเนตรเพื่อเค้นหาความจริง แต่ความลับเรื่องนี้ขวัญเนตรบอกใครไม่ได้ เพราะยายชื่นได้สั่งเอาไว้ มันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต เมื่อขวัญเนตรไม่บอก ทำให้ภาคินก็ยิ่งโมโห เมื่ออรพามาถึงโรงพยาบาล ทำให้อรพาได้เจอหน้าขวัญเนตร แล้วก็จำได้ว่า เป็นคนที่เคยเข้าไปกินในร้านครัวเปรมจันทร์ และได้บอกว่าอยากจะเจอกับฮิรันเจ้าของร้านนั่นเอง อรพาจะเอาเรื่องขวัญเนตร ภาคินรีบสั่งให้ขวัญเนตรกลับไปก่อน ก่อนที่จะมีเรื่องกัน ภาคินเดินกลับเข้ามาเฝ้าฮิรันที่กำลังหลับอยู่เพราะฤทธิ์ยา ระหว่างนั้นชานนท์ก็เดินเข้ามาหา ด้วยรอยยิ้มและยื่นอาหารให้ภาคินว่า ผมเอาของโปรดมาฝากนะครับ ภาคินยิ้มดีใจที่ชานนท์ช่างรู้ใจเขา ทั้งสองคนนั่งคุยกัน กินอาหารกันไปอย่างมีความสุข จนภาคินแอบเสียไม่ได้ว่า ถ้าอามีลูกขึ้นมา อาจต้องดูแลเขาดีๆมากๆแน่เลย คำพูดของภาคินทำให้ชานนท์แอบปลื้มใจไม่ได้ ที่ได้เห็นลูกชายของเขามีความสุข ถึงแม้ภาคินจะไม่รู้ความจริงว่า ชานนท์เป็นพ่อแท้ๆของเขาเอง เพราะเรื่องนี้ ชานนท์จะบอกให้ภาคินรู้ไม่ได้ ส่วนออนรำพาก็เป็นเดือดเป็นแค้นขวัญเนตรมาก รีบโทรไปหามดที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลบอกว่า เด็กที่ชื่อขวัญเนตรได้มาหาฮีรันถึงโรงพยาบาล ฉันไม่อยากให้มันอยู่ใกล้ๆพี่ฮีรัน จึงได้สั่งมดให้หาวิธีที่กำจัดขวัญเนตรให้ถูกไล่ออกให้ได้ มดที่ไม่ค่อยชอบหน้าขวัญเนตรอยู่แล้ว รีบรับคำสั่ง เพราะหวังจะเอาอกเอาใจออนรำพา ว่ามดยินดีทำให้ค่ะ ทำให้มดวางแผนใส่ร้ายขวัญเนตร มดได้เรียกพลอยใสที่เป็นเพื่อนสนิทของขวัญเนตรเข้ามาหา และสั่งพลอยใสว่ามีเรื่องจะให้ทำ มดหยิบถุงยื่นให้กับพลอยใส พร้อมทั้งให้กุญแจล็อกเกอร์ของขวัญเนตรด้วย และได้บอกว่าเอาของเนี้ยเอาไปที่ล็อกเกอร์ของขวัญเนตร ฉันอยากจะให้ขวัญเนตรโดนไล่ออก มดได้พูดตรงๆกับพลอยใส แต่พลอยใสไม่สามารถทำร้ายขวัญเนตรได้ ทำให้คิดมาก และหาทางช่วยขวัญเนตร บังเอิญก็เดินใจลอยมาชนเข้ากับวายโยที่กำลังเดินมาตรวจงานพอดี วายโยที่แอบชอบพลอยใสทำให้ไม่ได้เจอกันอีก จึงนัดพลอยใสไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อ ทำให้พลอยใสคิดได้ที่จะหาทางช่วยขวัญเนตรได้อย่างไร ทางด้านฮีรันหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล ฮีรันก็รู้สึกมีความสุขขึ้น อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ เพราะมีความหวังที่จะได้เจอลูกกับเมียที่หายไป ทำให้ฮีรันหันกลับมาดูแลตัวเองมาออกกำลังกาย ขวัญเนตรเห็นพ่อที่อาการดีขึ้น ก็รีบเอาน้ำมาให้ดื่ม ฮีรันเมื่อเห็นขวัญเนตรก็ยิ่งมีกำลังใจ ทั้งสองคนได้เติมพลังให้กันอย่างมีความสุข พากินที่ยืนแอบมองดูอยู่เห็นพ่อยิ้มได้ เมื่อได้อยู่ใกล้ๆขวัญเนตรก็อดแปลกใจไม่ได้ แต่ก็รู้สึกดีที่เห็นพ่อสดชื่นขึ้น จึงเอาเรื่องนี้มาคุยกับวายุ เพราะเขาไม่ไว้ใจขวัญเนตร วายุเห็นภาคินคิดมากก็ปลอบใจว่า ถึงอย่างไรมันก็ดีไม่ใช่หรอ ที่พ่อมีอาการดีขึ้น ออนรำพาที่ไม่ชอบหน้าขวัญเนตรได้มาจัดการขวัญเนตรด้วยตัวเอง โดยมีมดคอยช่วยเหลือ ออนลำพาตรงเข้าเล่นงานขวัญเนตรที่ทำตัวใกล้ชิดฮีรัน โดยหาว่าขวัญเนตรคิดจะมาปอกลอก และคิดจะมาอ่อยฮีรัน ขวัญเนตรไม่ยอมที่จะให้อรำพาพูดจาแย่ๆใส่ จึงเถียงกลับจนทำให้อรำพาเข้าลงไม้ลงมือกับขวัญเนตร ภาคินได้ประกาศรับสมัครผู้ช่วยแม่ครัวที่ร้านครัวเปรมจันทร์ที่กำลังจะมาเปิดสาขาใหม่ที่บิ๊กซี ทำให้ขวัญเนตรตัดสินใจไปสมัครงานพาร์ทไทม์ที่ครัวเปรมจันทร์ในตำแหน่งผู้ช่วยแม่ครัว แต่กลับถูกภาคินได้ปฏิเสธทันที แต่ขวัญเนตรก็ไม่ยอมแพ้ ร้องขอโอกาสเพื่อจะให้ภาคินได้ชิมฝีมือการทำอาหารของเธอก่อน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจปฏิเสธเธออย่างเด็ดขาด ในที่สุดภาคินจึงได้ให้โอกาสขวัญเนตรได้ลองทำอาหาร ซึ่งขวัญเนตรก็ได้ทำแกงรันจวนที่ยายชื่นสอนให้ ทำให้ขวัญเนตรได้มีโอกาสเข้ามาทำงานเป็นผู้ช่วยแม่ครัวที่ร้านครัวเปรมจันทร์ วายอหัวหน้าฝ่ายบริหารสงสัยว่าอาจจะมีคนทุจริตแฝงตัวอยู่ในบริษัท หลังความลับเกิดรั่วไหลไปอยู่สู่คนนอก เขาจึงขอร้องให้พลอยใสช่วยหาหลักฐานเปิดโปงคนผิดมาลงโทษให้ได้ ในวันเปิดตัวสาขาใหม่ของครัวเปรมจันทร์กำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทำให้สองพ่อลูกเจ้าของร้าน ฮีรันและภาคินต้องช่วยกันแก้ไขวิกฤตกันอย่างเร่งด่วน แต่แล้วจู่ๆฮีรันก็มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอีก จนล้มฟุบลงไป ภาคินรีบเข้าไปดูอาการของพ่อ ด้วยความเป็นห่วง ติดตามกันได้ตามหารักที่เธอลืมใน อี พี ที่สี่ถึง อี พี ที่เจ็ด ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน จนถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ